S D Radio Online.
สวัสดีครับ ผม PJ Yod นะครับ หลังจากที่ได้พบกันไปเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาแล้ว เวลานี้ช่างช่างผ่านไปรวดเร็วจริงๆเลยนะครับ ก็ในวันจันทร์แบบนี้ผมก็จะมาพูดเรื่องของแอป Android กันนะครับ จากที่ครั้งที่แล้วผมได้ทิ้งท้ายไว้ว่าจะนำเอาแอปเสริมของ Go Launcher อี เอ็กซ์ มาให้ดูกันสักอย่างหนึ่ง ซึ่งก็คือแอป Go Locker นั่นเอง โดยแอปนี้เป็นแอปที่จะทำให้คุณได้รับความหลากหลายอย่างมากนะครับในการเปลี่ยน lock screen ของคุณนะครับ ซึ่งเอามาใช้ร่วมกับ Go Launcher อี เอ็กซ์ นั่นเอง การเปลี่ยน lock screen ของแอปนี้จะเป็นการเปลี่ยนธีมหรือก็คือการเปลี่ยนทั้งรูปและรูปแบบการปลดล็อกนั่นเองนะครับ โดย Go Locker มีธีมให้โหลดมากมายนะครับ แต่ละอันก็มีความหลากหลายไม่ซ้ำกันเลย ก็สำหรับใครที่อยากให้หน้าตา lock screen ของตัวเองแปลกใหม่กว่าคนอื่น ก็สามารถไปลองโหลดใช้กันได้ที่ Play Store เลยนะครับ โดยแอปหนึ่งที่ผมจะนำมาพูดนั้นเป็นเกมนะครับ เป็นเกม เกมนี้มีชื่อว่า Find Difference ครับ เป็นเกมที่กำลังมาแรงมากในขณะนี้เลยครับ แซง Facebook และ ไลน์ ขึ้นมาอยู่ในอันดับหนึ่งของหมวด Top Free ของ Play Store เลยทีเดียวนะครับ เกมนี้ก็เป็นเกมจับผิดภาพแบบคลาสสิกทั่วๆไป แต่จุดเด่นก็คือ รูปของแต่ละด่านที่มีความสวยงามแปลกตาไม่เหมือนเกมจับผิดภาพอื่นๆ เรียกได้ว่าเล่นไปก็เพลินไปกับความสวยของรูปเลยทีเดียวนะครับ ด้วยเหตุนี้เกมนี้จึงเป็นเกมคลาสสิกอีกเกมที่คนชื่นชอบมากมาย และมียอดดาวน์โหลดมากกว่า ห้า ล้านคนภายในเวลา หนึ่ง อาทิตย์เลยนะครับ ก็ในวันนี้แอปทั้งสองตัวที่ผมได้มาพูดก็จบลงไปแล้วนะครับ สำหรับใครที่อยากขอเพลงมาก็ขอกันได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เอส ดี เรดิโอ ทวิตเตอร์ ดอท คอม สแลช เอส ดี เรดิโอ ออนไลน์ แล้วก็ เรดิโอ ดอท เอส ดี ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ครับ ก็มาพบกับผมกันได้ใหม่ทุกวันจันทร์เย็นและวันศุกร์ตอนเช้านะครับ สวัสดีครับ